ขอหน่อยนะครับ มีคนมา ตัดหญ้าหน้าบ้าน เสียงดังเลย ว่างมากค่ะ ไม่รู้จะทำอะไร นี่ไง แม่กำลังจะทำอันนี้ดู ไม่ต้องใช้กรรไกร ไม่ต้องใช้มีด มันจะทำได้ไหม ทำเล่นๆเนาะ ตอนแม่เด็กๆแม่ชอบเล่นเนี่ย นะ เราทำดอกครับ มันไม่มีตัวนั้น ใช้มือทำมันจะสวยไหมเนี่ย ใช้มือทำแบบนี้ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ ดอกไม้กระดาษนะครับ มันต้องเป็นกระดาษสี มันถึงจะสวย เนาะ แทนแทนได้แล้วหนึ่งดอก นี่ครับ นี่ครับ นี่ไงครับ ให้หนูครับ อ่ะ จะ ทำอะไรอีกไหม ทำอะไรดี ตั้งไว้สิลูก ตั้งไว้แบบนี้ ต้องใส่ใจการแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้ มันถึงจะสวยเนาะ ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ลูกทำดิ ลูกทำดิครับ ทำไมเมื่อยแล้วเหรอ ลูกบ่าวของแม่เมื่อยแล้วเหรอ ไอ้บ่าวของแม่เมื่อยแล้วเหรอ น้องเจ้านายของแม่ หรือว่าหนูขี้เกียจครับ จะไปไหนครับ จะทำเองเหรอ เดี๋ยวแม่จะทำเรือให้ดู เอาไหม เอาไหมครับ ทำเรือกันไหมครับ สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนลูก ดูตรงนี้ที่สวัสดีครับบ๊ายบายป๊าป๊าก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายป๊าป๊าครับบ๊ายบายครับก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายสวยๆก่อน บ๊ายบายครับบ๊ายบายให้น่ารักก่อนครับ อู้อู้ว้า อู้อู้ ทำยังไง แม่เอ๋ทำยังไง ทำยังไงครับ ทำยังไงครับ บายบาย บายบายป๊าป๊าครับ ป๊าป๊า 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 บายบายครับ See you again.